ผ่านด่านความมืด สิบสองขีดสิบสาม ชาลส์ มือค้อนในชุดเดรสสีม่วง ทีมที่ใช้ผ่าน ดาร์คช็อกโก้ เครปสตรอเบอรี่ นางฟ้าทะเล เพียววานิลา และหมึกดำ สมบัติใช้เป็น ตำรา เคียว และนาฬิกา ท็อปปิ้ง ดาร์คช็อกโก้ ลดความเสียหาย เครปสตรอเบอรี่ cool time นางฟ้าทะเล โจมตี หมึกดำ โจมตี และเพียววานิลา cool time เมื่อเจอหน้าบอสสิ่งที่ต้องทำเป็นอันดับแรกก็คือจัดการลูกที่เป็นจอมเวทเนื่องจากโจมตีแรงมาก สำหรับบอสตัวนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ พลังโจมตีก็กลางๆ เลือดก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ โจมตีไปเรื่อยๆ เดี๋ยวก็ตายนะครับ
海の力を
จริงๆ ถึงไม่ใช้สมบัติเคียว damage ก็เพียงพอที่จะโค่นได้ภายในเวลาที่กำหนดนะครับ ดังนั้นถ้าใครยืนไม่ไหวจริงๆ จะเปลี่ยนเป็นเขาขวาก็ได้
ああ、つまんない。